และนี่คือพิธีเปิดอย่างเป็นทางการในเชิงสัญลักษณ์ Fun Food Music Fest ศรีสะเกษเทศกาลกินฟินกับเสียงเพลง ศรีสะเกษปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในพิธีเปิดในครั้งนี้ ยิ่งใหญ่อลังการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้บริโภคทุกทุกท่านนะคะ วันนี้บนเวทีของเรา ดังนั้นเองเสร็จสรรพเรียบร้อยสวยงามเป็นอย่างมากสำหรับพิธีเปิดในครั้งนี้ค่ะ ท่านประธานของเราท่านอนุรักษ์ จับขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าอยู่ท่านเรียนเชิญท่านขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกับท่านเลยนะคะ ถือว่าใช่ไหมคะไม่ใช่ <laughs> เป็นผู้หญิงใช่ไหมคะท่าน ให้ท่านได้เป็นกล่าวดีกว่าน้องปอขออนุญาตท่านสายเคียงข้างน้องปอแล้วค่ะ เชิญค่ะท่านคะ
เป็นผู้ เป็นผู้หญิงนะครับ อืม พิธีกรดีกว่านะฮะผมรู้สึกเสียงผมอ่อน
ทำไมคะ น่ารักมากค่ะอ่านแล้วค่ะ
อ่าคุณ เบอร์โทรนะครับเอาตื่นเต้นดีกว่านะครับ ศูนย์แปดศูนย์
ตื่นเต้นนะคะ
สี่หกสาม แปดหนึ่งเจ็ดสอง คุณรัชนีดาศรีหาบุตรครับ
อยู่ไหมคะ
หรือจะ
คุณสุภาพสตรีไหนอยู่ในงานนี้มีท่านใดที่ซื้อสินค้าครบสามร้อยบาทแล้วหย่อนคูปองบ้างไหมคะยกมือให้ดูหน่อยสิคะ เยอะเหมือนกัน สามแสนแปดหมื่น ท่านค่ะและนี่คือท่านประธานของเรารวมไปถึงผู้จัดนะคะไปจนถึงต้องขอขอบคุณไปด้วยค่ะกับ
เขาเป็นเหล่าเห็นหน้าเจ้า ดอกเทื่อเดียว ดอกกระเจียวก็จนแลฉันถือแพร่มากมายดอกลำดวน